ที่จีนมีสาวสวยหลายคนที่หายตัวไป จริงๆ แล้วถูกนำมาเป็นส่วนผสมของการทำสบู่นี้ครับ ก็คือผู้ชายคนนี้มีโรงงานทำสบู่นะครับ ทุกครั้งเขาก็จะล่อพนักงานสาวสวยของเขามาที่โรงงาน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่สาวสวยคนนั้นเผลอ เขาก็จะผลักสาวสวยคนนั้นลงไปในบ่อที่ทำการผลิตสบู่ครับ เพื่อที่ให้สบู่ของเขาออกมาหอมสมบูรณ์แบบไม่เหมือนใคร เนื่องจากผู้หญิงทุกคนที่หายตัวไปคือพนักงานของโรงงานนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนคนนี้ก็แอบเข้ามาครับ พร้อมผู้ช่วยสาวสวยของเขา จนสุดท้ายก็ได้พบกับหลักฐานสำคัญ นั่นก็คือสูตรการผลิตสบู่ที่เจ้าของโรงงานนี้เขียนเอง ในนั้นระบุว่าจำเป็นต้องใช้เลือดสาวสวย แล้วก็ร่างกายของสาวงาม เพื่อที่จะให้สบู่ออกมาหอม เมื่อถูกจับได้นะครับ เจ้าของโรงงานนี้ก็ไม่ยอม ก็เลยเรียกพรรคพวกและพนักงานมารุม อีกทั้งเจ้าหน้าที่สาวสวยก็เกือบถูกจุ่มลงไปในบ่อ แต่โชคดีเจ้าหน้าที่ผู้ชายปลดเชือกแล้วก็ช่วยผู้หญิงไว้ทัน หลังจากนั้นตำรวจก็มาพอดี จบแบบละครไทยครับ